ชอบตรงไหนก็แวะได้เลยนะครับ
เยอะว่างเยอะ
อ่าเอาตรงไหนมุมไหน
อยากจะซุ้มไหนก็นั่งเลย
เดินดูฝั่งฟ้าก็ได้ข้างในก็ว่าง
เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ฝั่งขวาเดินทางนี้ก็ได้
นี่ ซุ้มนี่แหละอ่าซุ้มสี่ซุ้มสี่ เข้ามานั่งแล้วนะครับ <laughs> เป็นยังไงก็เห็นแบบสี่ป่ะเขาท่าเนาะ
ไม่เข้าตา
เออ
สวัสดีค่ะลูกค้ามาทั้งหมดกี่ท่านคะ
สวัสดีครับ สามท่าน
สามท่านนะคะ เมนูเลี่ยนสีดำพร้อมสั่งอาหารกดปุ่มสีขาวหน้ากล่องเรียกได้นะคะ
ได้เลยครับครับผม
มันนั่งนั่งสูงนี่เบิ้งมักกินยังนี่
อ่า
เป็นปูผัดผงกะหรี่หรือเปล่า
โอ้ มีเปตะข่ายด้วย น้ำสีเขียว เขียวเหมือนกับอะไรดี เอ๊ะพูดยาก ถ้าเปรียบเทียบก็ไม่เขียวมรกตก็ไม่ฟ้า
ถ้าเทเทเทลงจุดเดียวมันปลาตัวนี้ มันกินคำเดียวเลย เหมือนว่าหรอ มันไม่ได้
เออ
ย้อนหาย
เออย้อนขาลงไปอ่ะหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
อ่า เอามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยหนึ่งสองมองกล้องหนึ่งสอง โอเคโอ้อย่างสวยเลย
ดูท้ายปลาไหมท้ายปลาไหม
เออปลาก็สวย
ว้าวว้าวว้าว ลูกเลย
<laughs>
มันไม่ได้รอ จับต้นน้อย ต้นต้นน้อย
หนึ่งสอง แชะแชะแล้วเออ